ครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ ครับ มื้อนี้มาเบิ่งแปลงสาธิตครับ เบิ่งแปลงสาธิตแล้วก็จะไปเบิ่งแปลงเฉลิมพล อันนี้เพิ่นเอิ้นแปลงสาธิตครับ การปลูกมันสมัยใหม่ครับ ปลูกบ่หลายครับ เอาไร่ละ 10 ตัน ปลูกน้อยๆ ครับ ใส่น้ำหดครับ น้ำก็ผสมปุ๋ยอย่างดีครับ ผสมปุ๋ยผสมฮอร์โมน เร่งการเจริญเติบโต ครับ มันอยากมืดเนี่ยครับ ผมมาแต่เช้าๆ เลยมื้อนี้ มาถ่ายไปให้พี่น้องเบิ่งนำกันครับ เพิ่นใส่น้ำ แล้วก็วางสายครับ เป็นระบบน้ำหยด ครับ นี่ครับ เจ้าของเพิ่น เพิ่นบ่เอาหลาย เอาไร่ละ 10 ตันก็พอเพิ่นว่า เป็นดินโค้งครับ ดินโค้ง ดินแห้งครับ บ่คือดินทรายต้องให้น้ำ ดินนี่ อันนี้ดินแห้งตลอด กำลังเช็คระบบครับตอนนี้ กำลังเช็คระบบอยู่ ครับ ระบบน้ำย่อยครับ ให้บ่หลายครับ ให้น้อยๆ ปล่อยไว้เบิดมื้อพู้นล่ะครับ มันก็จะซุ่มอยู่ดอก ครับ สำหรับมื้อนี้ก็เอาส่ำนี้ซะก่อนเนาะครับเนาะ เดี๋ยว หลังจากที่เบิ่งแปลงสาธิตแล้ว ผมก็จะไปต่อแปลงเฉลิมพลบัดนี้ครับ สวัสดีครับ